โอเค
สวัสดีแฟนเพจทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระนองนะคะ ขอนำทุกท่านมายังเกาะตาคุดค่ะ ซึ่งเป็นเกาะหนึ่งในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะ ซึ่งท่าน พลตรีสันติสกุลตนาคนะคะ ได้มาเยี่ยมชุดเฝ้าตรวจชายแดนค่ะ ซึ่งเป็นกำลังของตชด.ที่ 4108 นะคะ ซึ่งเป็นตชด.ชุดเฝ้าตรวจชายแดนชุดเดียวที่อยู่ใน บนเกาะแห่งนี้นะคะ
ไม่มีสักอันหนึ่ง
ซึ่งชุดเฝ้าตรวจชายแดนจุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่เป็นหน้าด่านสำคัญที่ทำการดูแลพื้นที่ที่ติดกับฝั่งทะเลของประเทศไทยและก็ประเทศเมียนมานะคะ
ฝั่งจังหวัด
ฝั่งจังหวัดระนองค่ะ
ระนอง
ฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นของ เมียนมานะคะ ซึ่งบนเกาะตาคุดแห่งนี้นะคะ ก็จะมีพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ค่ะ เป็นชาวประมง ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามนะคะ ซึ่งนอกจากท่านผบ.สันติจะมาตรวจเยี่ยมชุดเฝ้าตรวจชายแดนแล้ว วันนี้เป็นช่วงของการถือศีลอดของพี่น้องไทยมุสลิมนะคะ ท่านเองก็ได้นำความปรารถนาดีพร้อมทั้งจะนำสิ่งของมามอบให้แก่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะค่ะ เพื่อจะได้ใช้ในการละศีลอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจของท่านผบ.ต้นกันเลยค่ะ
ที่นี่จะเข้ามาได้ยังไงบ้าง
ต้องมาทางเรืออย่างเดียวนะคะ เท่าที่สอบถามข้อมูลเนี่ย จะมีเพียงแค่หมู่บ้านชาวบ้านกับ ชุดเฝ้าตรวจชายแดนของตชด.ที่ 4108 เท่านั้นนะคะ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยโรงพยาบาลต่างๆก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีเลย
ถือว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้นอกเหนือจากจะดูแลรักษา ความสงบอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะ ยังทำหน้าที่ในการเฝ้าระวังแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ด้วยค่ะ
นี่เองเราก็ได้มาดูการปฏิบัติงานแล้วก็มาให้กำลังใจพี่ๆในส่วนของที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ ตระเวนชายแดนค่ะ
ก็ ฮะ
ยังถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันนี้เป็นวันครอบครัวด้วย พี่ๆเจ้าหน้าที่เหล่านี้ค่ะ ยังไม่ได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านนะคะ ต้องปฏิบัติหน้าที่ทำหน้าที่อยู่บนเกาะแห่งนี้นะคะ ซึ่งการเดินทางค่ะ ใช้เวลาเรานั่งเรือมา ถ้าเป็นเรือเร็วก็ประมาณ 30 นาทีนะคะ แต่สอบถามจากชาวบ้านว่า
ถ้าเป็นเรือเล็ก
ถ้าเกิดว่าต้องการเข้าไปยังฝั่งในเมืองจังหวัดระนองต้องใช้เรือหางยาวใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
มาจากไหนลูกสุริยา
มาจาก
คนเหนือ
ครับคนเหนือ
ว่าแล้วเห็นหน้ากับคนเหนือแน่นอน ดีไหมอยู่เหนือไม่มีทะเล
ครับ
มาอยู่นี่อยู่เกาะเลย เป็นครั้งแรกเลยที่ลงเกาะไหม
ครับผม
ครั้งแรกเลยนะ แล้วหาปลาเป็นไหม
ยังไม่เคยหาครับ
<laughs> เอาละไม่รู้เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นดีได้ตำรวจใหม่เนี่ยใหม่ๆมาเนี่ยสู้ดิชนะที่บ้านอยู่ไหนลูก
บ้านอยู่ท่าตะลาครับนครครับ
ตลาดนครโอ้นครอยู่ใกล้ทะเลอยู่แล้วชาวเลไหม
ครับอยู่ใกล้ครับ
โอเคเก่งมากนะ นี่ อยู่ไหนลูกอนุคม
อยู่บ้านอยู่ระนองครับ
บ้านอยู่โอ้อยู่ที่เองอยู่ระนองไม่เป็นไร นะต้องให้กำลังใจนะทุกคนนะครับเป็นคนเก่าๆทั้งนั้นแหละ นะคนเก่าๆนะ นะแล้วก็มี41ไปอยู่กับผบ.ที่ชก.สงขลาก็ตชด43ก็หลายคนนะ ถามว่ามาจากไหนมาจากช่องความบิวหินดาบหินหมูหลายคนเลย ของกองร้อยเองไปด้วยป่ะมีไหม
ไม่ไปครับ
ไม่มีใช่ไหมมีร้อยข้างบนอ่ะร้อยไหนวะ 104 414แล้วผบ.เป็นผบ.สก.สงขลาด้วยคุมตชดทั้งหมดเลยแนวชายแดนทั้งหมด
104
แล้วก็ตชด43ก็คุมสกตชด43ผมก็คุม แล้วเพราะนั้นจะมีตชดอยู่ในมือผมเยอะ นะผมจะสัมผัสกับตชดเยอะทำงานกับตชดเยอะตั้งแต่ชุดประตรวจตั้งแต่4101จนถึง430 4314 1อยู่ข้างล่าง นะจนถึงตากใบ นะ แล้วก็เนี่ยหมุนเวียนเข้าไปอย่างนี้นะครับก็ขอให้ส่งกำลังใจให้นะ ให้พวกเราทุกคนเพราะว่า ตื่นมาก็เจอทะเล อากาศดีนะ ผมจุ้ยดีเขาเรียกผมจุ้ยใช่ไหมนะตื่นมาเจอทะเลข้างหลังเขา นะโอเคภารกิจนะ โอเคเอาขอบใจมากทุกคน เอาตามสบายปล่อยตามสบายพัก
เดี๋ยวข้าไป
ชาวบ้าน
มอบเด็ก
ไป มีของอยู่ไหนของ
นะของเอาไปเตรียมไปแล้ว ว่าไงนั่น เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชาวบ้านเราจะเดิน
ไหนนี่เอายีถือไปเหรอ
ใช่
ไปใน หมู่บ้านของชาวประมงนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นอยู่ที่นี่นะ
ค่ะก็จะเป็นชาวเกาะตาคุดนะคะส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาอิสลามนะคะ
เมื่อก่อนเว้ยไอ้พังยามันมีเรือหัวโทงอยู่ที่นี่ เรือหายไปไหนวะไอ้วัดรู้ไหม
ผมมา4 ปีไม่มี
เฮ้ย ตอนที่อยู่มีเรือหัวโทงที่นี่หนึ่งลำ
เห็นว่ายังไงครับเกาะที่เราเห็นอยู่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ อันนี้คือพื้นที่เกาะที่มีปัญหา
ฮะ
นะครับมีปัญหาของตั้งแต่สมัยอังกฤษนะครับอังกฤษนั่นคือเกาะหลาม เกาะคันอยู่นี่ที่เห็นที่เกาะคันใกล้ๆเนี่ย
ฮะ
เกาะขี้นกอันนู้นอันเล็กๆนะครับ
ฮะ
เล็กๆสามเกาะ
สามเกาะเนี่ยเป็นพื้นที่ no man's land คือแต่ว่ามันทรัพยากรบนเกาะไม่มีอะไรหรอก นะครับ
No Man's Land นี่คืออะไรคะท่านผบคะ
คือเป็นพื้นที่ที่ ยังในเรื่องแผนที่พื้นที่แบ่งเส้นแบ่งเขตยังไม่ชัดเจน
อืม
ก็เลยให้เป็นที่ที่ว่างเปล่าก่อนห้ามใครไปทำประโยชน์
อืม
อืม
ในพื้นที่เพราะนั้นบนเกาะเนี่ยห้ามคนไทยกับคนเมียนมาขึ้นเหมือนกัน
อืม
อืม
สามเกาะเกาะหลามเกาะคันเกาะขี้นก
อืม
ซึ่งสามเกาะเนี่ยถ้าเกิด แบ่งไข่กันดีแล้วไม่มีความชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็มีผลกับด้านลึกออกข้างนอก
อืม
นะครับมันไม่ใช่แค่นี้นะเป็นผลทางยาวลึกข้างนอกอีก
อืม
อ๋อ
เพราะนั้นก็เลยยังไม่เรียบร้อยแต่ทางรัฐบาลต่อรัฐบาลก็ยังให้คงอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเอาไปปัญหาไปทำเรื่องอื่นดีกว่าเพราะเรื่องนี้มันไม่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องการสู้รบกันนะครับมันเลยไม่มีเท่าไหร่นะครับตรงนี้
อืม อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับนี่เราจะไปในต่อ
เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยม เด็กๆที่อยู่ที่เกาะตาคุดนะครับเกาะตาคุดที่อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็จะมีกี่ครอบครัวกี่ครัวเรือนนะโอเค
มีทั้งหมด45 ครัวเรือนครับ
45 ครัวเรือนนะแล้วก็เป็นอาชีพเขาจะทำเป็นอาชีพประมงพื้นบ้าน เป็นประมงพื้นบ้านได้ปลาได้ต่างๆก็จะไป
เอามีหลายคนถามเข้ามาว่าเกาะนี่มันอยู่ที่ไหนส่วนไหนของพื้นที่
ขายให้เลยไป
เกาะ
เกาะนี้อยู่ทางออกมาจากเมืองระนองนะครับออกมาจากเมืองระนองออกมาประมาณนั่งเรือสปีดโบ๊ทมาสัก20 นาทีก็จะถึงตรงนี้เป็นแนวชายแดนทางทะเล
อืม
นะครับใต้สุดเป็นเขตใต้สุดของประเทศเมียนมานะครับเขาเรียกว่าวิกตอเรียพอยต์ครับจุดนี้จุดของพม่านะฮะเขาเรียกวิกตอเรียพอยต์ก็จะเป็น
อืม อืม
แนว เขตหน้าน้ำครับหน้าน้ำไป
บรรยากาศแบบธรรมชาติมาก
ครับ
นะฮะ หน่วยเองของตชดที่มาอยู่ตรงนี้เอง เป็นไงบ้างครับการทำงานภารกิจแต่ละวัน
ก็ ก็ตามภารกิจที่รับมอบหมายจากกองทัพบกนะครับก็มีการออกลาดตระเวนทางน้ำแล้วก็ทางบกก็ลาดตระเวนรอบเกาะเนี่ยครับผม
การทำงานมีประสบปัญหาอะไรบ้างไหมครับช่วงนี้
ก็คือยังไม่พบปัญหาอะไรครับ
อืม
จะลำบากนิดหนึ่งที่นี่นะครับเหมือนเราจับเจ้าที่มาปล่อยเกาะนะครับแต่ว่านี่คือหน้าที่ของเขา
<laughs> ครับ
หน้าที่จะต้องมาดูแลเรื่องเขตแดนทางน้ำ นะครับ
เรื่องของการท่องเที่ยวเองในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงครับผบ
ตรงนี้โควิดเราปิดหมดการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าคนไทยก็ยังเที่ยวตรงนี้มัน ไม่มีพื้นที่ท่องเที่ยวมันไม่มีโฮมสเตย์ไม่มีพระที่พักอ่ะส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านของมากกว่านะครับที่พักใกล้ๆก็จะเป็นเกาะสินไหเกาะพยามเกาะช้าง
อ่าฮะ อืม
แล้วซึ่งเป็นเกาะแหล่งท่องเที่ยวที่ซึ่งมองเห็นอยู่ด้านนี้ ด้านหลังเนี่ยครับไม่ไกลมากถ้าไปจากนี่นะครับ
ชาวบ้านเองส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพก็เป็นชาวประมง
ชาวประมงลุง เป็นหัวหน้าชุมชนนี่ป่ะ
อ่า
ชื่ออะไรครับ
นายาโกครับ
นายกบ
บรรจบ
เอาไปด้วยกันเป็นไงบ้าง สบายดีลุง
สบายดีครับ
สบายดีตรงนี้ ลูกบ้านเราหนึ่งหมดกี่คนตอนนี้
มี38หลังคาเรือน
ตอนนี้8หลังคาเรือนนะ ป้องกันโควิดด้วยนะ
ครับ
มีแมสมีอะไรไหม
มี
มีนะเดี๋ยวผมมาแจก นะครับแวะมาเยี่ยมหน่อยให้กำลังใจไม่ได้มาส่วนใหญ่ไอ้ทั้งนี้เป็นมุสลิมหมดเลย
ครับ
100% นะครับเป็นประชาชนชาวมุสลิมทั้งหมด ครับอาชีพก็คือประมงพื้นบ้าน ได้ปลาได้อะไรก็นำไปขายที่ในเมืองในตลาดนะ
ครับ
ตัวนี้ไปออกไปทุกวันไหม
บางวันก็ออกบางวันก็ไม่ได้ออก
แล้วเป็นไงพวกนี้หาอยู่หาปลาดีขึ้นไหม
ก็ไม่ค่อยดีครับ
มันก็ดีเหรอ โอ้
อ๋อ ก็เป็นชุมชนใหญ่อยู่นะฮะ
เรือนใช้ได้
โอ
ทำไมมีแต่ผู้หญิงอ่ะผู้ชายไปไหนหมด
้ เออ
ออกวัน
ผู้ชายทำงานแล้วสวัสดีทุกคน สวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ผู้ชายออกทำงาน
ออกทำงานผู้ชายไปทำงานในฝั่งเหรอ
ขอทำไปทะเลค่ะ
ไปทะเลใช่ไหม
นึกว่าผู้ชายหายากหมู่บ้านนี้ <laughs> หายากไหม
ว่าไงลูก
ไม่หายากครับ
ฮะ
<laughs>
ครับ
สวัสดีครับแล้วเรียนที่ไหนตอนนี้
เรียนที่เกาะนั่นค่ะ
เรียนก่อนที่ไหนนะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแล้วข้ามไปข้ามกลับ
ค่ะ
ไปกลับทุกวัน
มีเรือรับส่ง
ที่รับส่งนะตั้งใจเรียนนะลูกนะ ตอนนี้ปิดเทอม
ค่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้ทำไมต้องใส่แมสอ่ะ ทำไมต้องใส่แมสกันอะไร กันอะไรครับ
อ่าเก่ง
กัน โควิดน่ากลัวไหม น่ากลัวนะ
ครับ
ป้องกันโควิดที่ดีที่สุดคืออะไร
สมนะ
อ่า
ครับ
ล้างมือ
ล้างมือไหมลูก
ล้างมือ
ล้างมือ
อ่า
โอเคเก่งมาก ก็สวัสดีทุกคนนะครับครับผมเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน ผมพลตรีสารติสกุลนาคนะครับ เป็นผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีนะครับเคยอยู่ที่นี่มานานมาก ตั้งแต่เป็นผู้พันผู้การผมมาที่นี่บ่อยขึ้นมาก่อนนี้บ่อย นะครับตอนเป็นผู้การเป็นผู้พัน ชุมชนมุสลิมทุกเกาะผมไปหมดแล้วสินไห ชุมชนของมอแกนก็ไปนะครับไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ ไปช่วยเหลือที่นี่ก็มานะครับแต่ช่วงหลังนี้พอไปอยู่ทางตอนล่างไปอยู่ที่3จังหวัดก็ไม่ค่อยได้มาแต่มีแต่ผู้การสุวัฒน์ นะครับก็คอยดูแลตรงนี้นะครับก็ วันนี้ก็มาเยี่ยมให้กำลังใจ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันโควิดตอนนี้นะ ต้องรักษาระยะต่อนิดนึงนะครับแล้วก็ยังใส่แมสนะครับมีแต่ผู้หญิงล้วนๆเลยผู้ชายทำงานผู้ชายที่ไปกี่วันเนี่ย
ไป ตอนเย็นก็กลับค่ะ
อ๋อเดี๋ยวยังก็กลับนะแล้วได้ปลามาเยอะไหม
ค่ะ วางส่วนมากวางบนปูม้า
อ๋อบางบัวไปโอเคเราปูมานะ
ค่ะ
ก็ไปขายบนฝั่ง
ค่ะ
แล้วที่เหลือเราก็ไปกินบ้าง
ค่ะ
ได้แล้วให้กำลังใจนะครับแล้ววันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับมาของตชดที่อยู่ตรงนี้ตชดอยู่ที่ดีไหม
ค่ะ ดีค่ะ
ดีไหมทำความเดือดร้อนให้เราไหม แน่ใจไม่กล้าพูดเราพูดอย่างนี้ไม่ ทำความเดือดร้อนป่ะ ไปมีไหม ไหมตชดดีไหมลูก ไม่ดู แม่ ปัญญา ถามเด็กดิ ถามเด็กนี่ถูกต้องที่สุดเลย ฮะโอเค
เขาจะบอกว่าไม่เดือดร้อนนะ
หัวเราะหัวเราะนะลูกนะครับวันนี้ก็มีของเล็กๆน้อยๆมาแจกให้กับ ชุมชนนะครับหัวหน้าชุมชนนะ นี่เป็นผู้ชายคนเดียวเนี่ย
เออ
ที่เหลืออยู่ ไม่ออกทะเลแล้วนะโอเค ก็มีอะไรนะครับก็ฝาก พี่ๆน้องๆของตชดด้วยถ้ามีปัญหาอะไรแล้วก็บอกช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงเราก็เอาเรือไปที่ในเมืองระนองใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องดูให้ดีนะระวังเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เวลาเข้าเมือง เราล้างมือด้วยเวลากลับมาเพราะในเมืองระนองติดแล้วนะรู้ยังทราบข่าวยัง ทราบข่าวแล้ว ที่นี่เล่นสื่อออนไลน์ไหมเล่นโทรศัพท์ไหม
เล่นค่ะ
เล่นนะโห
อ่า
เก่งจังเลยนะ
<laughs>
ก็ดีดีแล้วไฟฟ้าเอาใช้ที่ไหนตอนนี้ ไปปั่นใช่ไหมไปปั่นกัน ไปปั่นของหมู่ชุมชนใช่ไหม โอเคนะครับขอบคุณมากทุกคนเลยนะครับ ผู้การมีอะไรไหมผู้การ ก็มีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้ช่วงนี้ช่วงรอมฎอนถือศีลอดกันไหม
ค่ะ ถือศีลอดค่ะ
ถือศีลอดนะโอเคทุกคนเลยถือศีลอดทุกคนนะครับก็ ขอส่งความสุขในเดือนอัมเสดแห่งนี้ให้กับประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วตอนนี้มีที่ละหมาดแล้วปกติละหมาดที่ไหนมีใช่ไหมข้างบนนะครับก็ขอให้เดือนแห่งความสุขนี้จงประสบแต่ความสุขนะครับประสบความสุขทุกคน นะครับแล้วก็ มีอะไรที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าที่ตำรวจตชดช่วยเหลือก็บอกแล้วกัน นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรบ้างเอ่ยวันนี้อ๋อมีอินทผลัม
นะครับ เราจะมีอินทผลัมนะครับมีน้ำตาลแล้วก็ขนมของหวาน แจกเป็นผู้แทนรับมอบไหมหรือยังไง
ให้ผู้แทนรับมอบก่อนครับ
เอาเด็กก่อนสักขั้นได้อยากจะได้แล้วอ่ะ
เด็กแล้วก็เราจะเอาผู้ใหญ่มารับนี่ของ
เดี๋ยวเด็กรอก่อนแป๊บนึงลูก
อ่ะ
ลุงมารับเป็น
ลุงฮะเด็กตอนนี้ผม
ครอบครัวละอ๋อลุง
ตัวแทนนะ
มา
เดี๋ยวให้ผู้แทนชุมชนก่อน
ลุงครับนี่ผม
รับเป็นตัวแทนให้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็แจกตามนั่นครับ
เป็นตัวแทนแล้วก็ไปแจกจ่ายกันนะ ลุงนะอันนี้มอบนี่
นี่นะคะวันนี้ทางท่านผบ.เองก็ได้นำเอาสิ่งของจำเป็นนะคะที่ใช้สำหรับ
ฝากเชิญครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเอาไปแจกจ่ายกันนะเราทำให้ทำจริงนะครับ
โอเค
ค่ะนี่ก็เป็นการนำเอาสิ่งของจำเป็นนะคะมามอบให้แก่ทางชุมชนชาวเกาะตาคุดนะคะก็จะมีอินทผลัมค่ะเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงของการถือศีลอดนะคะก็จะใช้ในการ
อันนี้ ลุง นี่แมสนี่แอลกอฮอล์ นะครับอันนี้
ละศีลอดในช่วงเย็นนะคะก็จะมี
กินได้นะ
ขนม
กินไม่ได้
ขนมหว
ของหวานนะคะข
กินไม่ได้
าน
นมหวาน
ไว้เปิดปซ
ไว้
ฉีดมืออย่างเดียวอย่าฉีด
เลย
เปิดหลังจากถือศีลอดก็อินทผลัมค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีแมสค่ะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าบนเกาะจะไม่มีการแพร่ระบาดแต่ตอนนี้ในส่วนของตัว
หน้าฉีดตานะ ฉีดได้ฉีดหน้าได้ไหมฉีดตาได้ไหม ฉีดมือลูกฉีดมือนะครับฉีดมือนะลูกนะ มอบให้สมมติเราแบ่งเอาที่หัวหน้าชุมชนนะ
ฝั่
โอเคเอานะครับนะลุงนะ
งทางเมืองนะคะก็เริ่มมีการแพร่ระบาดก็ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะ
มาเด็กๆครับ
มา
เด็กๆเร็ว
มีขนมมาฝากเด็กๆด้วย
ไปคนนั้นเดินเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถวเข้าแถวเร็ว
ต่อแถวเข้าแถว
เร็วเด็กๆไป
นี่
อ่า
ไปเดินออกไปเลยเดินออกไปเลย
นี่นะครับนานๆทีนะครับจะมี การเข้ามาแบบนี้นะฮะก็เด็กๆก็จะดีใจกันนะฮะเพราะว่ามาทุกครั้งก็จะมีขนมมาฝากมีของมาฝาก
มาลูก มาเลยเด็กๆ ให้สองอันเลย
<laughs>
มาได้เขาน้องอันนี้ค่ะ
ลูก
นี่มันพาไมโครโฟนมาด้วย
โอ้
เอาเลยลูก
มี
มาลูกเข้ามาลูกเอาดิ
ส่งหัวใจเข้ามากันรัวๆเลยนะครับตอนนี้
เอาลูกไปแล้วอ๋อเอามาลูกไปเลยเดินมาเดินมาลูกเดินมาแจกกันนะ มาเดินมาลูก เดินมาเดินมาลูก เดินมาเดินมาเดินมา
อ่า
เอาไปเนี่ยเอานี่มีอีกแล้วเอาใครได้ห่อเดียวเอาสองห่อก็ได้
ขนมนะครับเอามากี่ห่อได้เหลือเฟือทั้งหมู่บ้าน
เหลือเฟือ
มาใครมาเอาเพิ่มมาเร็ว
เหลือเฟือ
มาใคร
ที่เหลือค่อยเอาหรอกที่เหลือ
อ๋อเด็กใหญ่บอกว่าขอด้วย <laughs> เด็กใหญ่
มีเด็กโตเด็กโตบอกว่าอยากได้ด้วย
เด็กโตเด็กโตนะครับเด็กโตเรียกอยากได้
เดินมาเอาเดินมาเดินมาเลยมาเดิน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 มาไม่ต้องอาย
เดินมา
เยอะแยะเลยนะครับ
เด็กเยอะแยะเลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะคะ
ช่วงปิดเทอมด้วยเด็กก็อยู่กันเยอะพอดี
เด็กเข้ามาเยอะเลย
เด็กครับ
มีหัวใจกันรัวๆกันมาเพียบเลย
ใช่ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะตาคุดจังหวัด
มา เด็กโตก็ได้ก็มาเร็ว
แต่ชื่อยัง
ระนองนะคะ
มา
เอา
แจกมาแจก
เด็กเด็กโต
มีเด็กเล็ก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 
เด็กเล็ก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 ขอด้วย
มาแล้วมาแล้วเอา
นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศวันครอบครัวนะคะที่วันนี้
ครับ
อ่า
ท่านผบ.เองก็ตั้งใจมาเยี่ยมเยียมชาวเกาะค่ะ ก็
คือถ้าไม่ได้เข้ามาก็หาโอกาสยากที่เขาจะได้ออกไปกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ถือว่ามาเยี่ยมถึงที่เลยนอกจากจะได้มาเยี่ยมชุดเฝ้าตรวจชายแดนชุดตชด.แล้วก็ยังได้มีโอกาสได้มาพบปะกับพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่
เดินมาเดินมา เดินมา มาครับเดินมาเดินมา
อืม
ด้วยนะคะ
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อืม
ก็
เขาก็อยู่กันแบบ
แบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะก็เป็นชาวเกาะที่อยู่บนพื้นที่ของเกาะตาคุดจังหวัดระนองค่ะ
เพื่อพอ
มาแล้ว
เอาเด็กโต
เอาไหมครับ
เอาไหมครับเด็กเด็กเด็กเอาไหม
ค่ะ
อ่ะ หัวหน้าชุมชน
เอานะชนมาเลย
หัวหน้าชุมชนเอาไว้แจก
เอาไว้แจกอีกก็ได้ครับ
อ่ะ นี่เอาไว้ให้หมดเลยนะเอาเก็บแบ่งหัวหน้าชุมชนนะครับ
ไปรับเลยครับนี่
รับทั้งหมดเลยครับเอาไปแจกเด็กๆนะเอาไปแจกเด็กๆใครหมดแล้วมาเอากับคุณลุงนะลูกนะอารมณ์ที่ลุงอะไรชื่ออะไร
น้ำตาลทรงน้ำตาลทรายที่นี่
คนนี้ชื่ออะไร อ้าว
<laughs>
ชื่ออะไร บอกเลยอ๋อ ลูกเคยอยู่ที่ป่าเนี่ยเด็กไม่รู้จักเนี่ย
เขาเรียกชายค่ะเขาใช้ตัวแทนไง
เขาใช้หรือเปล่านะ
ชาย
ใช่ชื่ออะไรลูก ใช่คนนี้ชื่ออะไร
ใช่ใช่ใช่
ใช่ อย่าบอกดิบอกทำไม โอเคเอามีความสุขทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ เตรียมเปิดบริษัทตอนเย็นเห็นไหม
เดี๋ยว นี่
โอ้ย
ที่เรื่องข้าว เรื่องนั้นเดี๋ยวเจ๊กันไม่ผ่านเลยครับ
ได้
แจกได้หมดเลยไปแจกให้แจกครบทุกคนนะ
เดี๋ยวให้หัวหน้าชุมชนเขาพูดอะไรนิดนึง
แบ่งให้ครบทุกคนนะครับ
อ่ะ
ครับ
คุณลุงพูดความรู้สึกนิดนึงค่ะ
พูดขอ พูดอะไรหน่อยความรู้สึกหน่อย
เป็นไงวันนี้เจ้าหน้าที่มาเยี่ยมเยียนเคยมีเจ้า
สบายดี
กินเลยกินเลยเอากินเด็กกินได้เลยไหม
เคยแบบมีคนมาเยี่ยมแบบนี้บ่อย
มี
เด็กกินได้อยู่แล้วเลย
ไหมคะ
มาเยี่ยมบ่อยครับ
เด็กไม่ได้
ดีใจไหมเวลาเข้ามา
ดีใจครับ
ไม่ว่าอยู่แล้ว
อยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ไม่ถืออดอยู่แล้ว
เป็นขอบคุณที่เขามาเยี่ยมครับ
ต้องกี่ขวบถึงถืออด
อืม
ให้กำลังใจมีของมาฝากเด็กทุกคนนะ
เหรอ
อืมค่ะ
ขวบขึ้นไปนะต้องสุนัขก่อนนะ
อยากอะไรความเป็นอยู่ตอนนี้ขาดเหลืออะไรไหมคะหรือว่าอยู่กันได้โอเค
เด็กผู้ชายอ่ะ
อยู่กันได้สบายดีไม่มีรบกวนอะไรครับ
อ๋อค่ะเรื่อง
ตอนนี้ว่าอยู่ไม่ได้ก็โควิด
อ๋
อืม
-19 ต้องรักษากัน
อค่ะ
อืมอืม
แต่บนเกาะก็คือปลอดภัยนะคะก็ช่วยกันดูแลนะคะค่ะมีอะไรก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงชุดเฝ้าตรวจอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับ
ไปหาปลาหมดเลยหาปูหาปลาหมดเลยใช่ไหม
ขอบคุณค่ะนี่ก็
ถามกันจะมาอีกเยอะเลยว่าที่ที่ไหนอ่ะขอบคุณครับลุง
ที่นี่คือเกาะตาคุดจังหวัดระนองตาคุด
ตา
ไปนะ
อ๋อ
พอได้มาแล้ว
ตาคุดไม่ใช่ตาคุดตาคุดนะคะ
ติดหมู่สี่ก็เสียงนะ
กินอาหารทะเลทุกวันเลย
อ๋อเป็นหมู่สี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ เกาะตาคุด
ก็ถ้ามี
ครับ
คุดโลครุ
เนื้อวัวเนี่ยก็ไปเอาจากผักมา
คุด ตาคุดอ๋อโอเคขอบคุณครับลุง
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปดูผบคุยกับเด็กๆถามเด็กๆอร่อยไหม
ขอบคุณครับไปดูเด็กๆมั่ง
อร่อยไหมครับ
กางเกงสวย
อร่อยไหม
อร่อยแน่เลยอร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
อร่อยไหม
พอไหมขนมพอไหม
พอไหม
น้ำจืดที่
พอครับเหรอ
ฮะ
เอาที่ไหนอะ
พอเหรอ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เอาไหม ไอ้มีข้างหลังพยักหน้าเอาข้างหน้าบอกไม่ไหวแล้ว
อ่า
บรรทุกเรือมาใช่ไหมที่นี่มันมีน้ำบาดาลไหมไม่มีเหรอ
นี่ปิดเทอมแล้วเหรอลูก
ได้ใช้น้ำฝน
นี่อยู่ปไหนละอยู่ปไหนละ
เด็กกี่วัน
ป.1
ปหนึ่งแล้วเหรอ
ปหนึ่ง
อยากให้โรงเรียนเปิดไหม
แต่นี่การขุดบ่อบาดาลตรงนี้มันต้อง
จริงเหรอลูกชอบเรียนเหรอ
ขออนุมัติอุทยานนะ
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
มันไม่ได้ง่ายเดี๋ยวผมจะลองถามดูนะแต่ว่า
คณิตศาสตร์ครับ
ไม่ได้เร็วเพราะว่าเป็นพื้นที่
เอ๊ะ
1 บวก 1 ได้เท่าไหร่
อุทยานมันพื้นที่มันไม่ใช่พื้นที่ฐานะ
ได้ 2
พวกเราก็
2 บวก 2
2 บวก
นี่พื้นที่
ได้
2
อุทยานอยู่แล้วก็ไม่
4
4 บวก 4
ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่า
8
8 บวก 8
อย่าไปตัดไม้ทำลายป่านะเราต้องช่วยกันนะ
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
โอเคครับ
อย่าไปตัดไม้ทำลายป่าให้มันไม่ห้ามตัดไม้
เอานับนิ้วด้วยไม่พอเดี๋ยวพี่ให้ยืม
นะฝากด้วยนะครับลุงนะครับผม
น่ารักมาก ลุ้นลุ้นลุ้น
ถามว่า8 บวก 8ได้เท่าไหร่กำลังนับมือ
อ๋อเก่ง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 เนี่ยนับนิ้วใช้ได้เลยใช้ได้เลยให้ขนมให้ขนมอีกซอง
ต้องนับมือ
เอา ชอบเรียนคณิตศาสตร์
แฟนเพจบอกว่าเด็กๆน่ารักมากใช่ค่ะเด็กๆน่ารัก
ก็เลยให้บวกเลข
ที่เกาะนี่มีถึงชั้นอะไร
มากสมบูรณ์ทุกคนเลยนะคะ
สมบูรณ์เด็กเกาะเหลือเชื่อนะครับสมบูรณ์อาหารการ
ของม.3 เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กิน
ตั้งแต่อนุบาล 6
อ๋อ
อ๋ออนุบาล 1 ม.3 เลยเหรอ
เตรียมก็มีเตรียม
อะ
อ๋อ
ศูนย์เด็กเล็กก็
คือข้ามไปเรียนที่เกาะฝั่งนู้นน่ะเหรอคะ
เนี่ยที่เห็นเนี่ยเกาะสีไข่เนี่ย
อ๋อ
เวลาพายุแล้วลำบากเวลาเป็นพายุก็
นี่นะ
อืม
ไม่ได้ไป
นะฮะ
ไปลำบากเวลาพายุลมแรง
มันเป็นคลื่นมันแรงไง
อ๋อเวลาหน้าฝนก็จะไปลำบาก
ลมแรงใช่ขึ้นลมแรงที่นี่
ค่ะ
เช้าๆก็จะมีเรือรับส่งแบบนี้เหรอคะคุณแม่
อืม อืม
ไปนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าฝั่งก่อนนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับแล้วค่อยมาเยี่ยมใหม่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า เดี๋ยวฝาก
ไปนะ
เดี๋ยวจะไปแล้วพี่ผู้หญิงฝากอะไรถึงคนผู้ชมหน่อย
อ่ะ
ฝากให้มาเยี่ยมชาวเกาะหน่อยค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พูดอะไรหน่อย
ค่ะ
ขอเชิญมาเที่ยวที่เกาะนะคะ
ยินดีต้อนรับใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะปลอดภัยปลอดโควิดนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ
ค่ะที่เกาะไม่มีโควิดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วเด็กๆนะฮะนี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับของชาวเกาะนะครับให้ไปนะครับ บรรยากาศของเกาะตาคุดนะพี่อ้อยนะ
ใช่ค่ะ
ลมโกรกเย็นสบายมากเลย
โอ้มันแบบ อากาศดีมากเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่ค่ะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดระนองนะคะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นที่ที่ชุดเฝ้าตรวจชายแดนค่ะของกองกำลังเทพสตรีนะคะทำหน้าที่ในการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อืม
นอกจากจะเฝ้าระวังทางน้ำแล้ว
อืม
ก็ยังมีความสัมพันธ์กับชาวบ้านที่อยู่บนเกาะอย่างดีด้วยนะคะ
เมื่อกี้เราผ่านมาเราก็จะเห็นของฝั่งของพม่านะเขาก็มีการตั
ใช่ค่ะ ก็จะมีฐาน้
งฐานของเขาเหมือนกันก็เผชิญหน้ากันอยู่นะฮะ
การของฝั่งพม่าอยู่ นะคะก็ถือว่าเป็นการป้องกันเข้าตรวจชุดชายแดนนะคะทั้งของทั้งสองประเทศค่ะ
อืม
ยิ่งในช่วงโควิด -19 ระบาดแบบนี้นะคะก็จำเป็นจะต้องมีการลาดตระเวนทางน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันในเรื่องของการลักลอบเข้ามา
อืม
แบบผิดกฎหมายนะคะ
อืม หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าเกาะตรงนี้นะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเขาจะมากันปกติไหมไม่ได้มากันปกตินะฮะ
ที่นี่มันไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะถือว่าเป็นหมู่บ้านชาวบ้านชาวประมงแห่งหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่บนเกาะนะคะก็จะไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวทั่วๆไปนะคะก็จะมีอยู่ประมาณ40หลังคาเรือนที่
อืม อืม
อยู่กันบนเกาะนะคะ
เราเองก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ
ก็ประกอบอาชีพประมงใช่ค่ะถือว่าโอกาสที่ดีได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน ซึ่งบนเกาะนี้ก็นับถือศาสนาอิสลามวันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้นำเอาสิ่งของนะคะ มามอบให้กับชาวบ้านเพื่อจะใช้ในการละศีลอดในช่วงเย็นวันนี้ด้วย
ใช่ไหม
นะคะ ก็เป็นการพบปะเยี่ยมเยียนทั้ง กำลังแล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะให้กำลังใจกันกับวันนี้วันครอบครัวนะคะ
อ่ะพี่อ้อยอ่านคอมเมนต์บ้างเอา อ่านคอมเมนต์ต้องฟัง
เดี๋ยว สวัสดีคุณพัชรีด้วย สวัสดีเป็นกำลังใจทุกคนค่ะ แอดมินได้สูตรโอโซนดีเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้แอดมินเองก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
เดินทางบ่อยมาก
นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ่ะพี่วาต่อ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินทางเข้าฝั่งนะคะ ต่อไปเลย
ช่วยกันมาหากินนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับภารกิจ3วันนะฮะ ติดตามภารกิจของผบ.ต้นนะครับเดินทางเยี่ยม หน่วยต่างๆนะฮะ ดูการปฏิบัติของหน่วยในการ ปฏิบัติช่วงของสงกรานต์นะครับ ก็ในเรื่องของ การรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงสงกรานต์นะครับการรักษาความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของ มาตรการป้องกันโควิดด้วยนะครับ นี่นะฮะ ชุดเฝ้าตรวจ ชายแดนที่ 4108 นะครับเป็นของพี่ๆตชด.เขา เราก็เพิ่งรู้นะครับว่าที่นี่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะต้อง นั่งเรือ ต่อฟากไปนะครับ พี่ขอบพระคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน ครับขอบคุณครับพี่นะครับ
สบายเดี๋ยวพี่มานะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคมันจะพังแล้วเมื่อกี้เห็นหน้าอยู่
ลื่นนะครับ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 
ครับ ตอนนี้น้ำลดนะครับ เราก็จะไปกันลำบากนิดนึง
ตอนนี้มาได้ครับแบ่งที่นะครับ
นะครับ
ระวังนะครับระวังนะครับ
โอ้โทษโทษโทษ เป็นไงบ้างครับเราหลังจากมาที่นี่แล้ว
ก็ อันดับแรกเลยก็คือมาเห็นความเป็นอยู่ของชุดพระตรวจที่นี่แล้วก็เห็นประชาชนที่อยู่นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกอย่างดีขึ้นเยอะสมัยก่อนที่ผมมาเนี่ย นะครับหน้ามรสุมเนี่ยฝนตกลมแรงแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยที่นี่
อืม
แล้วช่วงนี้จะดีมากมีสัญญาณโทรศัพท์มีน้ำมีอะไรต่างๆพวกนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรถือว่าได้มาเยี่ยมลูกน้องแล้วก็มาได้เยี่ยมประชาชนที่เป็นชาวมุสลิมด้วยทั้งหมดเลยนะครับก็ดีฮะดีรู้สึกดีมากเลยวันนี้ครับครับ
ก็ภารกิจ2วันนะครับก็ติดตามมา
ครับ
เรา หลายคนบอกว่าที่นี่ถ้าจะมา แนะนำว่าให้มาท่องเที่ยวนี่ก็ยังไม่เป็นที่ท่องเที่ยวในช่วงนี้
ยังไม่มีที่ท่องเที่ยวนะครับอย่างนี้ท่องเที่ยวในบนเกาะที่ยังไม่มีนะครับมีแต่ประชาชนถ้าเกิดผมว่า มาท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้ครับมาแล้วก็มามอบของให้กับประชาชนที่นี่ก็ได้ถือว่าเป็นการทำบุญและท่องเที่ยวมาดูวัฒนธรรมมาดูชุมชนชุมชนหนึ่งซึ่งมีไม่มากมีอยู่30กว่าครัวเรือนนะครับมีคนเท่าที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้มีชุมชนอยู่ได้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจว่าเขาก็คือประชาชนคนไทยเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะการมาเยี่ยมดูการทำงานมาให้กำลังใจพี่เจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ไกลพื้นเที่ยงใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับเป็นที่ไกลต้องนั่งเรือมาถ้าเกิดไม่มีเรือก็มาไม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าฝนมรสุมก็มันจะมาลำบากมากนะครับ
ก็พี่ๆเขาก็กลายเป็นชาวเกาะไปแล้วอย่างที่ผบ.บอกตอนแรกนะครับ นะครับก็เป็นทริป adventure นิดนึงนะครับ เราจะต้องย้ายจากเรือจากอีกลำไปอีกลำหนึ่งนะครับเพราะว่าเรือสปีดโบ๊ทไม่สามารถเข้าไปตรงนู้นได้นะครับ อะไรพี่ ครับ
นี่นะ นี่คือแผนที่ นะที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชุดตรวจที่ นี่เกาะสิงไหนี่เราอยู่ตรงนี้ เกาะตะคุด นี่นะครับนี่ที่บอกว่าเกาะหลามเกาะคันเกาะขี้นก ที่เป็นเกาะสามเกาะที่มันมีปัญหากันอันนี้เส้นดำเนี่ยคือเส้นที่ของไทยแผนที่ไทย เส้นแดงนี่คือเส้นแผนที่อังกฤษที่พม่าทำแล้วมันก็จะกินสามเกาะไปแต่ของเรากินสามเกาะมาเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือเป็น no man's land ก่อน นะเป็น no man's land ก่อนเพราะฉะนั้นจุดอื่นๆก็ไม่น่ามีปัญหาพวกนี้เกาะของเราหมดนะครับ เราอยู่นี่ที่ว่าตัวที่คือที่เห็นนี้นะครับเกาะไร่ข้างหลังนะเกาะสินไหนะครับนี่คือแผนที่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไม่มีปัญหา รัฐบาลบอกว่าให้ ชะลอไว้ก่อนแล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
ครับ นะครับ เอาละพี่อ้อยจบคลิปให้หน่อย
ค่ะนี่ก็ทั้งวันแล้วนะคะสำหรับภารกิจที่เราได้ติดตามท่านพลตรีสันติสกุลตนาคค่ะลงมา ตรวจจุดบริการประชาชนแล้วก็มาเยี่ยมกำลังของกองกำลังเทพสตรีนะคะโดยเฉพาะที่สุดท้ายนี่ค่ะกับชุดเฝ้าตรวจชายแดนตชดที่ 4108 แล้วก็มาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวบ้านบนเกาะนะคะก็ถือว่าเป็นการมาส่งกำลังใจให้ในวันครอบครัววันนี้ 14 เมษายนเป็นวันครอบครัวด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่จะได้รู้สึกว่ายังมีพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังมีคนที่ห่วงใยอยู่วันนี้เราก็นำความห่วงใยของทุกคนค่ะมาฝากไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศวันนี้เราไปครบนะคะกับท่านผอ.ต้นค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
ไป